สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลามาแบ่งปันกันอีกเช่นเคย พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า หรือพี่ที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า วันนี้มีพระเนื้อผงมาแบ่งปันกันนะคะ มีนั่งเมฆ เนื้อสีขาวกับสีสีแดงนะคะ สีชานหมากนะคะ สีชานหมาก แล้วก็มีสมเด็จรุ่นหนึ่งมาแบ่งปันกันนะคะ สมเด็จรุ่นหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาชมกันทีละรายการเนาะ อันนี้เป็นนั่งเมฆนะคะ รุ่นเลื่อนยศ ของ หลวงปู่ศิลานะคะ ประกันแท้ให้นะคะ ประกันแท้ให้ รายการนี้แบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็มาเนื้อสี ชานหมากนะคะ ชานหมาก หน้าคมชัด ตัวหนังสือสวยนะคะ รายการนี้ก็แบ่งที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็รายการนี้เป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จรุ่นแรกนะคะ สมเด็จรุ่นแรกข้างหลังจะเป็น รูปหลวงปู่คล้ายๆเม็ดคล้ายๆเม็ดยานะคะ จริงๆจริงๆไม่อยากแกะเพราะว่ากลัว กลัวว่าองค์พระจะชำรุดเนาะ อ่านี่เลย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ประกันแท้ให้เนาะเพราะว่าไปบูชามาจากจากวัดเลยนะคะ รุ่นหนึ่ง อันนี้ออกที่วัดโพสีสะอาดนะคะ รายการนี้แบ่งที่เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ใครที่สนใจบูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาก็ ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ออกปีหกสามเนาะรุ่นหนึ่งปีหกสาม อ่า วันนี้ก็นำมาเสนอกันเพียงแค่นี้นะคะ วิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ใครที่สนใจก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋เรือนทอด้วยนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ